กราบสวัสดีท่านผู้ชม Raider Reporter ทุกท่านวันนี้วันที่ 12 มิถุนายน 2564 จำนวนผู้ติดเชื้อทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยคุณ 3,277 คน อยู่ในเรือนจำนะฮะ 892 คน ส่วนคนที่ติดเชื้ออยู่ด้านนอกเนี่ยรายใหม่เนี่ย 2,385 คนคุณตรงนี้ก็ถือว่าเยอะกว่าเมื่อวานเมื่อวานเนี่ยต่ำกว่า 2,000 วันนี้ก็เพิ่มขึ้นมานะครับ 2,385 คน จำนวนผู้เสียชีวิตเนี่ยคุณ 29 คน 29 คนตรงนี้ผมก็ต้องขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งนะอย่างสุดซึ้งด้วยนะที่นี้ด้วยนะฮะ เรามาต่อกันเรื่องของวัคซีนแล้วกันคุณไฟเซอร์เนี่ยเมื่อวานเนี่ยวันที่ 11 เนี่ยเขาได้ยื่นขอขึ้นทะเบียนยากับอย.เป็นที่เรียบร้อยนะฮะทั้งนี้ก็ต้องรออย.พิจารณาแล้วก็ให้ผ่านการขึ้นทะเบียนแต่ผมคิดว่าไม่น่ามีปัญหาไม่น่ามีปัญหาเราน่าจะมีข่าวดีเร็วๆนี้เรื่องของไฟเซอร์นะครับผมพูดประมาณนี้แล้วกันนะส่วนเรื่องของพี่ผู้หญิงเนี่ยที่เสียชีวิตที่บางเขนเนี่ยหลังจากได้รับแอสตราเซเนกาไปในวันที่ 8 มิถุนายนนะฮะก็ ผลออกแล้วคุณผลออกก็คือเขาบอกว่าพี่ผู้หญิงคนนี้สาเหตุการเสียชีวิตคือหนึ่งก็คือมีเลือดออกที่ถุงหุ้มหัวใจหัวใจห้องบนขวาเนี่ยฉีกขาดนะฮะก็สรุปง่ายๆคือกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลันนั่นเองคุณนะฮะตรงนี้ก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยเหมือนกันแต่ตรงนี้เขากำลังรวบรวมข้อมูลอยู่เพื่อไปส่งให้กรมควบคุมโรคเนี่ยพิจารณาว่าเกี่ยวกับวัคซีนไหมเกี่ยวกับวัคซีนไหมตรงนี้แต่ส่วนตัวผมมองว่าเขาอยู่มาตั้ง46 ปีละนะฮะถ้าเขาจะมีอาการเนี่ยเขาก็คงตายตั้งแต่ก่อน 46 แล้วคงไม่ได้รอมาจนถึงฉีดวัคซีนตรงนี้ไม่ได้ชี้นำนะฮะแค่อธิบายให้ฟังเฉยๆก็วันนี้วันหยุดด้วยวันเสาร์ก็ขอให้เป็นวันหยุดดีๆของทุกท่านนะครับเป็นวันดีๆของทุกคนขอบคุณครับสวัสดีครับ
พัมพะระดำพัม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 พะดำพัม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 พะดำพัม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 พะดำพัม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  ไปได้แล้วมั้งเจ็บกกลิ้งไปหมดแล้ว